สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตึกใบหยก 2 นะครับ เป็นตึกที่มีความสูงติดอันดับ 1 ใน 5 ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะพาทุกท่านมาทานอาหารแบบบุฟเฟ่พรีเมียม ซึ่งมีอาหารที่หลากหลายมากๆ แต่ใครที่มาทานอาหารที่นี่นะครับ ห้ามพลาดเลยกับวิวทิวทัศน์ต่างๆ ของตึกที่มีความสูงมากกว่า 300 เมตร หรือมากกว่า 88 ชั้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตึกนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ปัจจุบันเราสามารถทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ได้มากมายหลายสถานที่หลายระดับราคาเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงการทานอาหารดีๆในมื้อเย็น พร้อมกับการชมวิวสวยๆบนตึกที่สูงเสียดฟ้า เชื่อว่าคุณจะต้องนึกถึงที่นี่อย่างแน่นอนเลยครับ เพราะมีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่ในอดีต หรือแม้แต่ปัจจุบันก็พัฒนาให้ทันยุคทันสมัยไปมากเลยละครับ การทานบุฟเฟ่ที่โรงแรมใบหยกสกายมี 2 แบบนะครับ ก็คือบุฟเฟ่ซีฟู้ดชั้นที่ 78 แต่ที่เราเลือกรีวิววันนี้เรียกว่าจัดเต็มก็คือบุฟเฟ่พรีเมียมชั้น 81 นะครับ ซึ่งราคาก็อาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นณขณะนั้น อย่างตอนนี้บุฟเฟ่ซีฟู้ดจัดโปรลดเหลือ 790 บาท ส่วนบุฟเฟ่พรีเมียมที่รวมอาหารนานาชาติ ทั้งซีฟู้ดเอยอาหารจีน ญี่ปุ่น ชาบู grill สเต็กอาหารต่างๆ ก็จัดโปรอยู่ที่ 1,090 บาท ทานได้ 2 ชั่วโมงนะครับ หรือคุณจะอัปเกรดเป็น 1,550 บาท จะได้ทานกันแบบ private outdoor ข้างนอกเลยนะฮะ อันนี้ไม่จำกัดเวลา นอกจากนี้ก็เลือกโปรโมชั่นอื่นๆได้นะครับ เช่นแบบรวมที่พัก รวมบริการนวดอะไรต่างๆ ก็เลือกได้ทั้งหมด และสำคัญก็คือยังร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันอีกด้วย ดูรีวิวนี้จบแล้วนะครับ ลองไปดูกันเองแล้วกันนะฮะ เพราะรีวิวผมวันนี้เป็นแบบ Customer Review ซื้อบัตรเอง กินเอง จ่ายเอง อิ่มเอง นักเลงพอนะครับ แม้จะขึ้นชื่อว่าทานมื้อเย็นนะครับ แต่แน่นอนว่ามาใบหยกสกายทั้งที คงไม่ได้มาเพื่อกินอย่างเดียวแน่ ควรจะมาล่วงหน้าสัก 4-5 โมงเย็นน่าจะกำลังดีนะครับ คุณจะได้ใช้สิทธิ์ในการชมวิวบนท้องฟ้ากรุงเทพมหานครกันก่อน ปกติบัตรชมวิวเนี่ยต้องซื้อในราคา 400 บาท แต่แน่นอนครับ ถ้าคุณมาทานบุฟเฟ่ก็สามารถขึ้นไปได้ฟรีเลย ผมก็เลยใช้โอกาสนี้มาเก็บภาพเรียกน้ำย่อยกันให้ก่อนเลยฮะ ยอมรับตรงๆนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศมาแล้วก็หลายที่ ก็มักจะไปหอชมเมืองต่างๆ แต่กลับเป็นคนกรุงเทพแท้ๆ ดันไม่เคยขึ้นมาชมบนยอดตึกนี้เลยครับ ลิฟต์ตึกสูงแทบทุกแห่งทั่วโลกนะครับ หายากที่คุณจะกดจากชั้นล่างสุดขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุดได้เลย ก็มักจะมีการแบ่งลิฟต์หลายช่วงนะครับ เพื่อกำหนดโซนการให้บริการ ซึ่งที่ใบหยกนี้ก็มีลิฟต์มากกว่า 20 ตัว นักท่องเที่ยวอย่างเราไม่ต้องคิดมากครับ เดินเองหลงแน่นอน พนักงานจะพาไปที่ลิฟต์หลักแล้วกดไปที่ชั้น 77 นะครับ ชั้นนี้จะเป็นด่านแรกในการขึ้นมาชมวิวนะครับ ซึ่งทำเป็นพิพิธภัณฑ์จำลองขนาดย่อม ให้คุณได้หาอ่านข้อมูลความรู้ของตึกสูงคู่เมืองไทยแห่งนี้ และมีมุมต่างๆสำหรับการถ่ายภาพกับวิวสวยๆ ยังมีมุมที่จัดแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย ซึ่งมุมเหล่านี้เชื่อว่าในยามที่มีนักท่องเที่ยว คงจะได้รับความนิยมอยู่ละครับ ถ่ายรูปชั้น 77 เสร็จแล้วนะครับ ก็กดลิฟต์ขึ้นไปชั้น 83 เลยครับ ชั้นนี้มี rooftop bar ที่เรียกว่าสูงที่สุดในประเทศไทย แต่ผมจะกลับมาพูดถึงที่นี่ตอนท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ขอให้คุณเดินขึ้นไปอีก 1 ชั้น สู่ชั้นที่ 84 นะครับ เป็นชั้นดาดฟ้าพื้นหมุน ซึ่งเป็นชั้นที่สูงที่สุดที่นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นมาได้ จุดนี้จะมีสถิติปีต่างๆนะครับ ที่เคยมีผู้ท้าทายวิ่งขึ้นบันไดจากชั้นล่างสุดขึ้นมาบนนี้ รวมแล้วเนี่ยกว่า 2,000 ขั้นเลยนะ ผมเองยังนึกไม่ออกเลยนะครับ อย่าว่าแต่ใช้เวลาเท่าไหร่เลย ถ้าต้องเดินขึ้นบันไดมาเองจริงๆ จะมาถึงหรือเปล่าก่อน
และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ชั้น 84 นะครับ หรือเกือบ300 เมตรจากพื้นดินนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับของตึกใบหยกที่นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นมาชมวิวได้แบบ 360 องศา ซึ่งไฮไลท์จะอยู่ที่พื้นด้านล่างเนี่ยนะครับ จะเป็นพื้นดาดฟ้าแบบหมุน จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราดูจากด้านล่าง ก็จะเห็นว่าบนเกือบๆสูง ก็จะเห็นบนยอดตึกที่จะเป็นชั้นหมุนนะครับ อันนี้คือจุดนี้เลยนะครับ คนที่ขึ้นมาชมวิวนะครับ ก็สามารถที่จะชมวิวของกรุงเทพมหานครได้แบบ 360 องศา และถ้ามาช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ชมพระอาทิตย์ตกดินได้อย่างสวยงาม สามารถเห็นไฟของตึกแต่ละดวงนะครับ ค่อยๆเปิดขึ้นมาอย่างช้าๆนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยครับ
เอาละครับ เมื่อชมวิวและถ่ายภาพกันอย่างจุใจแล้ว ตอนนี้ได้เวลาไปทานบุฟเฟ่ให้เต็มอิ่ม ชดเชยกับพลังงานที่ใช้ไปแล้วกันครับ พรีเมียมบุฟเฟ่ชั้น 81 นะครับ จะมีให้เลือก 2 รอบด้วยกัน ก็คือรอบ 5 โมงเย็นกับ 1 ทุ่ม มาถึงแล้วพนักงานก็จะพาคุณไปนั่งที่โต๊ะนะครับ จากนั้นเราสามารถเดินไปหยิบอาหารได้ตามอัธยาศัย ซึ่งแน่นอนว่าห้องอาหารทุกห้องในใบหยกสกายแห่งนี้ย่อมผ่านมาตรฐานความสะอาดไม่น้อยกว่าชาพลัส อุปกรณ์ช้อนส้อมมีดต่างๆที่โต๊ะนั้นจะอยู่ในซองพลาสติกอย่างดี การสั่งอาหารจะมีพนักงานตักให้เท่านั้น และยังมีฉากพลาสติกใสกั้นเพื่อสุขอนามัยที่ดีด้วย ส่วนอาหารเรียกว่าจัดเต็มมากครับ ผมคงไม่สามารถรีวิวได้ครบทุกเมนูแน่นอน แต่ผมจะเลือกไฮไลท์เน้นๆเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็คงเน้นไปที่เมนูโปรดของตัวผมเองครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งย่างมันเยิ้ม หอยนางรมตัวใหญ่ใหญ่นะฮะ สเต็กเนื้อสันนอกออสเตรเลีย สเต็กเนื้อแกะ เป็ดปักกิ่ง แซลมอน ทูน่า ซาซิมิต่างๆ และของโปรดที่สุดของผมครับ ก็คือฟัวกรานั่นเองครับ ผมบอกเคล็ดลับให้นิดหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าอาหารทุกอย่างนั้นหยิบมาได้แบบไม่อั้น แต่ผมเองเนี่ยก็ต้องกินไปถ่ายไปด้วย ก็กลัวว่าจะเสียเวลานะครับ ก็เลยขอให้เขาจัดให้แบบเต็มจานหน่อย พี่ครับขอทีเดียวเลยแบบ 10 คำได้ไหม พนักงานบอกฮะ ไม่มีปัญหาจัดเลยครับ ฟัวกรา 10 หอยนางรมอีก 10 ครับ และเป็นที่น่าสังเกตว่าที่นี่เนี่ยมีเมนูกุ้งแบบเยอะมากๆ เรียกได้ว่าใส่มาแทบจะทุกเมนูเลยก็ว่าได้ จุใจกันสุดๆครับ ใครชอบทานผัดไทยนะ ผมขอแนะนำหยิบของที่นี่มาสักจานครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ปกติแล้วเมนูของหวานเนี่ยเรามักจะไม่เห็นการเน้นในลายของอาหารบุฟเฟ่เท่าไหร่นะครับ บางแห่งเรียกได้ว่าขอแค่พอมีนะฮะ เพราะส่วนมากเนี่ยก็อิ่มจากจานหลักกันหมดแล้ว แต่ของที่นี่ครับ ผมแนะนำเลยว่าให้คุณเหลือที่ว่างในท้องเอาไว้สักหน่อยนะครับ เมนูของหวานบนนี้ไม่ผิดหวังครับ ถ้าแนวไทยๆก็ข้าวเหนียวทุเรียนอร่อยฮะ ถ้าเด็กๆก็มีไอศครีมแบบนมเน้นๆเลย สังเกตว่าละลายเร็วมากแบบนี้เนี่ยคงใส่ครีมมาน้อยเหลือเกิน อร่อยสุดๆครับ และยังมีเบเกอรี่ด้วยนะฮะ ว่ากันว่าเบเกอรี่ที่นี่เนี่ยมาจากร้านดังร้านหนึ่งนะครับ ลองไป search Google กันดูฮะ
ตอนนี้ทานเสร็จแล้วนะครับ อิ่มมาก อิ่มอร่อยมากนะครับ นี่แทบจะเดินไม่ไหวแล้วนะครับ แต่ว่าภารกิจของเรายังไม่จบนะครับ เพราะว่า พอหลังจากทานบุฟเฟ่มาอิ่มๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องกลับขึ้นไปที่ชั้น 83 นะครับ เขาจะมี soft drink ให้บริการเป็นการปิดท้ายนะครับสำหรับ คนที่มาทานบุฟเฟ่นะครับ แล้วก็พักที่โรงแรมด้วยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
หลังจากทานบุฟเฟ่ต์เสร็จนะครับ ด้วยความที่อิ่มเอามากๆ ผมก็เดินแบบหลงหลงงงงๆขึ้นไปชั้น 84 อีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อเดินย่อยรับลมเย็นๆกันสักหน่อย อยากจะชมวิวกรุงเทพยามค่ำคืนแบบไม่มีกระจกกั้น รับลมเย็นหายใจให้เต็มปอดนะฮะ เสร็จแล้วก็ดันนึกขึ้นได้ครับว่า ควรจะต้องรีบกลับลงไป rooftop bar ชั้น 83 แล้วก็จิบเครื่องดื่มอะไรสักหน่อยหนึ่งก่อนที่เขาจะปิดให้บริการตอน 4 ทุ่มนะครับ วิ่งเลยครับงานนี้ บอกเลยครับว่าไม่ว่าคุณจะเข้าพักที่นี่หรือว่าคุณจะกลับบ้านนะครับ แนะนำว่าควรแวะชั้นนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ได้บรรยากาศแบบชิลสุดๆ แถมมีเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะ คุณเลือกจิบได้เลย บาร์เทนเดอร์ที่นี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ลีลาดีใช้ได้ ส่วนเครื่องดื่มก็อย่างที่เห็นครับ รสชาติดี สีสันดี เหมาะแก่การถ่ายรูปฮะ
ปิดท้ายวันนี้นะครับด้วยการจิบค็อกเทลเย็นๆนะครับบน rooftop bar ชั้น 83 ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่ใช่ชั้นที่อยู่สูงที่สุดนะครับ แต่บาร์นี้ขึ้นชื่อว่าเป็นบาร์ที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ บนนี้ก็จะมีวิวให้คุณดูนะครับสำหรับมหานครในช่วงค่ำคืน เครื่องดื่มก็มีทั้งที่เป็นค็อกเทลแล้วก็ที่เป็น non แอลกอฮอล์ด้วย ให้คุณได้เลือกดื่มได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็สามารถพักผ่อนที่นี่หรือว่าเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพก็ได้เช่นเดียวกันครับ